ตุ๊กตาหรือรูปปั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ยุคแรกๆนะได้สร้างขึ้นมาเพื่อเคารพหรือว่าบูชาอะไรสักอย่างที่มนุษย์เชื่อว่ามันมีอยู่จริงแต่ว่ามองไม่เห็นนะครับที่ก็แน่นอนว่าไอ้สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมันก็มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอำนาจอะไรร้ายๆที่จะเข้ามาอยู่ในรูปปั้นนั้นแทนนะครับที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็ไม่เว้นนะครับดังนั้นรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยเราก็จะมาฟังกันกับสามรูปปั้นหลอนของสยามแลนด์ที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมานะครับกับตัวแรกเลยครับตุ๊กตานางรำหักคอที่เรื่องนี้นะครับมันก็ไม่ใช่นางรำอะไรที่มันเป็นเกมแบบที่เคยเป็นกระแสกันมานะแต่ว่าจะเป็นเรื่องหลอนๆที่ได้เกิดขึ้นจริงยังจังหวัดจันทบุรีครับที่ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีข่าวว่าสักประมาณช่วงกลางปีของปี สองพันยี่สิบ นะครับมันก็ได้มีมูลนิธิร่วมกตัญญูเขาได้รับแจ้งข่าวจากชาวบ้านในหมู่บ้านว่าลูกของชาวบ้านคนหนึ่งได้หายตัวไปครับเป็นเด็กเจ็ดขวบที่มีชื่อว่าน้องการซึ่งได้พักอาศัยอยู่กับอาสาวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาได้เล่าว่าปกติแล้วนะครับเด็กคนนี้เนี่ยจะชอบออกไปวิ่งเล่นเสร็จแล้วก็กลับมาตรงเวลาที่บ้านทุกคืนเลยแต่ทว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยน้องแกไม่ได้กลับมาอีกเลยนะครับทางตำรวจและชาวบ้านก็เลยได้แยกแยะกลุ่มค้นหากันแต่ไม่ว่าจะค้นหาทั้งสวนผลไม้หรือว่าตามที่รกร้างอะไรใดๆก็ตามนะครับทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้เจอตัวน้องเลยจนกระทั่งมันมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งครับเขาได้ไปสังเกตเห็นอะไรที่แปลกๆอยู่บริเวณศาลพระภูมิซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับสวนผลไม้ของบ้านนะครับนั่นก็คือมันมีตุ๊กตาสีดำๆของน้องการที่น้องเนี่ยมักจะพกออกไปเล่นด้วยอยู่ตลอดเวลาครับตกอยู่หน้าศาลนั้นแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ตุ๊กตาของน้องอย่างเดียวสิข้างๆนะครับมันก็ยังมีพวกตุ๊กตานางรำที่เขาเอาไว้ถวายศาลพระภูมินะครับวางอยู่ด้วยเพียบเลยครับเพียงแค่ว่าจะไม่ใช่การวางแบบการตั้งไหว้ไงแต่จะเป็นตุ๊กตานางรำที่ถูกวางในสภาพนอนแล้วคอของนางรำทุกตัวนะครับก็ถูกหักคอออกหมดเลยหลังจากนั้นก็ถูกนำเอามาเรียงวางหน้าศาลพระภูมิเนี่ยแหละครับซึ่งชาวบ้านเมื่อได้เห็นดังนี้เนี่ยก็เลยคิดไปเลยว่าอาจจะเป็นได้หรือเปล่าว่าเรื่องราวที่น้องหายตัวไปนี้เนี่ยอาจจะเป็นอาถรรพ์ของผีบังตาอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้ไม่มีใครสามารถมาหาตัวน้องได้ไงคือมีคนเขาไปตีความนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าน้องการผู้นี้เนี่ยเธอมาเล่นโซนอยู่บริเวณศาลพระภูมิครับแล้วก็ได้มาหักคอตุ๊กตานางรำเหล่านี้ไป มันก็เลยได้ทำให้ตุ๊กตานางรำพวกนี้หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่อยู่แถวๆศาลพระภูมิเนี่ยนะครับเกิดอาการหัวร้อนขึ้นมาฮะแล้วก็นำตัวน้องการเนี่ยไปซ่อนจนคนเขาหาไม่เจอที่เรื่องราวมันก็เหมือนกับจะเป็นหนังที่ชาวบ้านได้คาดเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยก็มีคนไปพบกับร่างของน้องการในสภาพที่ไร้ชีวิตอยู่ในป่าแล้วนะครับซึ่งความน่ากลัวของการพบก็คือร่างของน้องที่ถูกค้นพบเนี่ยก็จะเป็นการค้นพบแค่ร่างส่วนบนเท่านั้นนะครับแต่ส่วนล่างเนี่ยก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วครับที่จนถึงทุกวันนี้ก็ว่ากันว่ายังหาไม่เจอเลยนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกขนลุกซู่เลยแบบเอาแล้วเอาแล้วไอ้เรื่องน้องชมพู่ยังไม่จบยังจะมีเรื่องน้องการมาอีกแล้วไม่ใช่ละเอาแล้วเอาแล้วตุ๊กตานางรำผู้นี้เนี่ยมันต้องมารุมกินโต๊ะน้องนางแน่เลยจนทำให้เรื่องราวของตุ๊กตานางรำคอหักพวกนี้นะครับได้โด่งดังไปทั่วเลยฮะแต่ทว่าถ้าจะมองตามหลักวิทยาศาสตร์และเหตุผลนะก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับว่าน้องการนั้นเนี่ยเธอจะเป็นเหยื่อของซูด็อกแถวนั้นครับเพราะว่ากันว่าแถวนั้นเนี่ยก็มีซูด็อกเยอะอยู่เหมือนกันแล้วแต่ละตัวนะครับก็ดุดุทั้งนั้นเลยคือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเธอเนี่ยอาจจะไปโดนซูด็อกเห็นว่าเป็นอาหารไงหรือว่าในข้อสมมติฐานข้อที่สองนะครับก็บอกว่าจะเป็นไปได้ไหมที่น้องการผู้นี้เนี่ยไปเล่นซนอยู่แถวน้ำแล้วก็พลัดตกน้ำไปฮะทำให้เธอเนี่ยได้จมน้ำตายแล้วก็ไม่มีคนหาตัวเธอเจอเลยก่อนที่ในเวลา สองสาม วันต่อมานะครับร่างเธอก็คงจะเปื่อยยุ่ยแล้วก็ลอยปุ๊ดขึ้นมาไงซึ่งซูด็อกเหล่านี้พอไปเห็นเขาก็คาบแล้วก็ลากเธอมายังจนอยู่บริเวณที่เขาได้พบกับร่างของน้องนะครับมันก็มีการตีความไปหลายรูปแบบนะครับว่าแต่เพื่อนๆเชื่อในเรื่องแนวไหนฮะเรื่องจริงๆหลักวิทยาศาสตร์หรือว่าเรื่องแนวหลอนๆที่เมื่อพูดถึงเรื่องหลอนๆแล้วเนี่ยแอดขอนำพาเพื่อนๆมาพบกับความหลอนแบบคูณร้อยเลยดีกว่ากับสถานที่แห่งนี้ครับสุสานหุ่นร้อยศพแห่งสำนักสงฆ์อาจารย์ส่วนหรือถ้าจะเรียกให้ถูกตามชื่อของท่านจริงๆก็ต้องบอกว่าอาจารย์ส่วนนะครับโดยความหลอกหลอนอันดับนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันพิเศษกว่าอันดับอื่นนิดหน่อยครับเพราะว่ามันไม่ได้มาจากแค่รูปปั้นเพียงตัวเดียวฮะแต่ว่ามันมาจากรูปปั้นเป็นหลักร้อยตัวเลยก็คือตามชื่อเนี่ยแหละครับคือที่นี่เนี่ยจะมีรูปปั้นหุ่นศพวางเรียงรายกันอยู่หลากหลายร้อยตัวเลยนะครับที่บางทีก็จะมีข่าวร่ำข่าวลือจากชาวบ้านครับว่าพวกเขามักจะได้ยินเสียงผู้คนคุยกันดังมาจากในสวนรูปปั้นทั้งทั้งที่ไม่มีใครอยู่นะครับหรือบางทีเนี่ยก็เห็นรูปปั้นนะครับออกมาเดินเล่นข้างนอกกันเลยซึ่งถ้าจะเล่าประวัติของรูปปั้นที่นี่นะครับแอดก็คงจะต้องขอเล่าของประวัติทั้งสถานที่เลยละครับที่เรื่องก็มีอยู่ว่า สำนักสงฆ์ของอาจารย์ส่วนนะครับมันก็ได้ตั้งอยู่ณจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยแหละครับจากพระอาจารย์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าส่วน ซึ่งท่านนะครับก็จะเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในด้านการรังสรรค์ไอเทมของขลังมากมายครับซึ่งอย่างหนึ่งที่ดังมากเลยก็คือไอเทมประหลัดขิกเนอะที่มันจะเคยมีข่าวว่านางงามสาวของไทยคนหนึ่งนะครับเธอได้นำประหลัดขิกเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในมวยผมของเธอตอนที่เธอเดินขึ้นประกวดแล้วมันก็ดันทำให้เธอชนะการประกวดมาด้วยนะครับนั่นแหละฮะมันก็เลยได้ทำให้เรื่องวีวีแท่งของท่านอาจารย์ส่วนเนี่ยมันได้โด่งดังไปมากเลยแต่ถ้าว่าเรื่องที่มีชื่อเสียงไปโด่งดังไม่แพ้กันกว่าวีวีแท่งนะครับมันก็คือเรื่องราวของรูปปั้นที่อาจารย์ผู้นี้เนี่ยมักจะสร้างขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีกรรมเสริมดวงชะตาสะเดาะเคราะห์อะไรให้กับชาวบ้านกันไปนะครับโดยรูปปั้นทุกตัวเนี่ยก็จะมีหน้าตามาจากตัวละครในวรรณคดีบ้างความเชื่อทางพราหมณ์ฮินดูอินเดียจีนอะไรกันบ้างนะครับแต่ถ้าว่าจะไม่ใช่หุ่นธรรมดาครับเพราะว่าเวลาที่ท่านได้ปั้นมันลงไปเนี่ยท่านนะครับก็จะใส่กระดูกของคนตายลงไปในหุ่นเหล่านี้ด้วยครับจนทำให้มันเกิดการล่ำการลือกันว่าถ้าหากใครไปอยู่ใกล้ๆกับหุ่นรูปปั้นเหล่านี้แล้วจ้องหน้าของมันนะครับก็จะรู้สึกได้เหมือนกับว่ามันมีสายตาอะไรบางอย่างจับจ้องกลับมาอยู่ครับ หรือบางทีก็จะเป็นการล่ำลือถึงเสียงลือเสียงเล่าอ้างของหุ่นที่แบบได้พูดคุยกันตอนที่เขาได้เดินอยู่ในสวนแห่งนี้เลยนะครับ ที่นั่นเองก็เลยทำให้หลังจากที่อาจารย์ส่วนได้มรณภาพไปนะครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยก็ได้ถูกทิ้งรกร้างมาเป็นเวลาสองทศวรรษกว่าๆเลยทีเดียว โดยที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปแหยมหรือว่าพระรูปไหนกล้าเข้าไปจำพรรษาอยู่เลยนะครับ คือถ้ามาเนี่ยก็จะเป็นการมาแบบแวบๆแล้วก็จากไปนะครับ เพราะว่าท่านพระเหล่านั้นได้ไปเห็นอะไรที่แม้กระทั่งพระเนี่ยยังทนอยู่ไม่ได้เลยครับ อย่างเช่นมันจะมีเรื่องเล่าอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ที่บอกว่ามีพระอาจารย์เลเวลสูงๆจากทางใต้นะได้เข้ามาขออาศัยอยู่ที่นี่ครับ เนื่องจากว่าท่านบอกว่าท่านเคยไปธุดงค์ในป่าเขาลำเนาไพรมากว่าห้าปีแล้ว การมาอยู่ที่วัดเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บไม่ได้เกินความสามารถท่านเลยครับ แต่ถ้าว่าพอท่านได้อยู่ไปเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นแหละฮะ ตอนเช้านะครับ พระรูปนั้นเนี่ยก็ต้องขอลาจากไปเลยครับ เนื่องจากพระท่านบอกว่าในตอนกลางคืนที่ท่านได้นอนไปคืนที่แล้วเนี่ยท่านรู้สึกเหมือนกับว่าจะมีพวกงูใหญ่พญานาคอะไรนะครับ คอยมาทำร้ายท่านอยู่ตลอดเวลาเลยท่านก็เลยไม่เอาละบายย้ายแมปดีกว่าครับ ที่หลังจากซึ่งพระรูปนั้นได้ย้ายแมปไปไม่นานนะครับ ก็ว่ากันว่าท่านก็ได้ไปมรณภาพลงอย่างไร้สาเหตุ โดยอาการของตาที่เบิกโพลงแล้วก็มีรอยเขียวๆที่คอเหมือนกับว่าโดนอะไรสักอย่างบีบนะครับ แต่ทว่าก็หาสาเหตุไม่เจอครับที่นี่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ท่านได้เคยมาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งรูปปั้นจากสำนักสงฆ์เหล่านี้นอกจากส่วนใหญ่จะเป็นรูปปั้นจากวรรณคดีไทยวรรณคดีจีนอินเดียอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ความแปลกอีกอย่างก็คือมันจะมีรูปปั้นของโจรร้ายผู้มีชื่อเสียงนับร้อยด้วย ที่อาจารย์ส่วนก็บอกว่าการได้สร้างรูปปั้นเสือร้ายโจรอะไรพวกนี้มานะครับก็เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลที่แอดก็ไม่แน่ใจว่ามันเสริมสิริมงคลยังไงนะครับแต่เอาเป็นว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีรูปปั้นของเสือบี้อยู่ด้วยครับ ซึ่งว่ากันว่าได้ถูกสร้างขึ้นมาจากกะโหลกศีรษะของโจรผู้ร้ายนั้นจริงๆ คือไอ้รูปปั้นแต่ละตัวที่ถึงแม้อาจจะบอกว่าจะมันมีกระดูกอะไรฝังอยู่ข้างในใช่ไหมมันก็ไม่ใช่กระดูกแบบเป็นดุ้นๆนะฮะแต่ว่าจะเป็นกระดูกแบบที่ถูกเผาจนกลายเป็นอัฐิไปแล้วนะแต่ถ้าว่ากับรูปปั้นของเสือร้ายผู้นี้เนี่ยว่ากันว่าท่านอาจารย์ส่วนนะครับได้ปั้นขึ้นมาแล้วก็ได้ใส่กะโหลกจริงๆของโจรที่ยังเป็นก้อนอยู่เลยเนี่ยเข้าไปเลยนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้รูปปั้นนี้เนี่ยน่าจะมีความเฮี้ยนมากกว่าปกติ แล้วก็ว่ากันว่ามักจะชอบสำแดงฤทธาอะไรกับคนที่เข้ามาเจอรูปปั้นนี้อยู่เป็นครั้งเป็นครานะครับ โดยประวัติของเสือร้ายผู้นี้เนี่ยก็ว่ากันว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่นะครับเขาก็เป็นโจรร้ายอยู่ทางภาคใต้นะที่ก็จะทำการปล้นโดยลักษณะเหมือนโรบินฮูดเลย ก็คือเสือร้ายผู้นี้นะครับจะปล้นจากคนจนไปให้คนรวยไปจากคนปล้นจากคนรวยไปให้คนจนครับอย่ามึน ด้วยเอกลักษณ์ของเขาก็คือการใช้ดาบซามูไรนะครับในการบุกบวกอย่างโหดครับนอกจากนั้นเองเสือร้ายนี้เนี่ยก็ยังมี skill เวทมนต์คาถาต่างๆครับที่เขาว่ากันว่าเป็นเวทมนต์ที่เลเวลสูงอันควรเลยจนทำให้เขาเนี่ยได้รับฉายาว่าเสือซึ่งก็หมายถึงคนที่โหดๆนะครับส่วนคำที่มาของชื่อบี้ในชื่อเขาเนี่ยก็ว่ากันว่ามันเกิดขึ้นมาจากความผิดปกติอย่างหนึ่งของร่างกายเสือร้ายนี้ครับที่ทำให้เวลาเขาพูดออกมาเนี่ยเสียงเขามันจะดูบี้บี้อะไรแบบนี้เนี่ยแหละเขาก็เลยถูกเรียกว่าเสือบี้นะครับซึ่งฉากจบของเสือร้ายผู้นี้เนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าว่าเขานะครับได้ถูกจับได้ในช่วงที่สยามแลนด์เนี่ยเริ่มมีการกวาดล้างโจรเสือร้ายครับที่เมื่อจับเสือบี้ได้เสร็จเนี่ยก็นำเสือบี้นะครับมาสังหารด้วยวิธีการทุบตีตามตัวให้น่วมครับหลังจากนั้นก็นำไปผูกกับรถแล้วก็ลากไปกับพื้นจนกระทั่งเสือร้ายนะขาดใจตายซึ่งสาเหตุที่เขาจำเป็นจะต้องใช้วิธีการประหารเสือร้ายด้วยวิธีโหดๆแบบนี้นะครับก็ว่ากันว่าไอ้วิธีการผูกกับรถแล้วลากไปเนี่ยมันจะเป็นวิธีเดียวที่จัดการกับโจรผู้ที่มีอาคมได้ครับก็ว่ากันไปอะเนอะแต่ถ้าว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะสิครับก็คือหลังจากที่เสือร้ายผู้นี้ได้ตายไปแล้วเนี่ยมันก็มีคนนะครับเห็นว่าเสือร้ายนี้เนี่ยมีอาคมก็เลยไปนำกะโหลกศีรษะของเสือบี้นี้เนี่ยมาทำพิธีคุณไสยต่อฮะแล้วก็เอามาสร้างเป็นไอเทมเวทมนต์ส่งต่อให้ใช้กันเป็นแถบๆเลยแต่ว่ามันก็มักจะเกิดเรื่องขึ้นกับผู้ที่ได้นำกะโหลกหัวของเสือบี้ที่ตายไปนี่เอาไปเก็บไว้กับตัวนะครับก็คือบางทีเนี่ยผู้คนนะครับก็จะเห็นวิญญาณของเสือบี้ออกมาอาละวาดบ้างหรือบางทีก็จะแอบไปกระซิบตามหูของครอบครัวบ้านที่เขาได้ครอบครองกะโหลกนี้อยู่นะครับประมาณว่าอยากได้สติกเกอร์ลายฟรีๆไหมล่ะจ๊ะถ้าอยากได้เนี่ยให้สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะหลังจากนั้นก็ไปตอบคำถามสักสี่ห้าคำถามแล้วก็จะได้สติกเกอร์ลายน้อง Rhino น่ารักมาไว้ครอบครองใช้ฟรีๆกันเลยหรือบางทีนะครับเสือบี้เนี่ยก็จะกระโดดไปปลุกปล้ำกับผู้ที่ได้ครอบครองกะโหลกนี้เลยครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยกะโหลกของเสือบี้ก็ได้ผ่านมือมาจากคนที่ใจอ่อนแล้วใจอ่อนเล่าจนมาถึงพระอาจารย์ซ่วนนั่นเองนะครับที่ท่านเนี่ยก็ไม่ได้นำกะโหลกของเสือบี้ไปใช้ทำคุณไสยแต่อย่างใดครับแต่ว่าท่านเนี่ยได้นำหัวกะโหลกของเสือบี้นะครับไปประกอบพิธีทางศาสนาให้กับกะโหลกครับหลังจากนั้นก็ปั้นหุ่นให้กับหัวกะโหลกอันนี้เลยแล้วก็ใส่หัวกะโหลกเข้าไปนะครับเพื่อที่ว่าหัวกะโหลกนี้เนี่ยจะได้อยู่เป็นสุขเป็นสุขละไม่ต้องมีใครเอาไปใช้ทำอะไรพิเรนอีกครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่าวิญญาณของเสือร้ายผู้นี้นะครับคือถึงแม้ว่ามันจะมีข่าวของเรื่องที่วิญญาณเสือบี้เนี่ยออกมาหลอกหลอนผู้คนอยู่อีกบ้างนะครับแต่ว่าก็จะเป็นการหลอกแบบเล่นๆซะส่วนใหญ่นะครับคือเขายอเย่งนะเขายอเย่งนะเพราะว่ากันว่าเอาจริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของเสือบี้นะครับแกก็เป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างฮาครับหนำซ้ำก็ยังมีเรื่องเล่าอีกว่าถ้าหากใครได้ทำของหายและไปขอบนบานกับรูปปั้นของเสือร้ายผู้นี้นะครับสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะได้ของชิ้นนั้นคืนครับหรือที่คลาสสิกของคนไทยแล้วก็คือไปขอหวยฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยไอความน่ากลัวของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันได้ลดลงเรื่อยๆแล้วเนื่องจากว่าผู้คนเนี่ยแหละครับคือไอ้สมัยก่อนที่โลกเรายังไม่ได้มีสื่อโซเชียลอะไรแบบนี้เนี่ยสถานที่แห่งนี้นะครับมันก็ถูกทิ้งรกร้างแล้วก็เป็นที่รู้จักกันแค่ไม่กี่คนใช่ไหมแต่พอมีโลกโซเชียลไปแล้วมีคนไปถ่ายว่าอุ้ยมันมีที่หลอนแบบนี้เนี่ยมันก็เลยไปกระตุกต่อมของพวกคนชอบเรื่องหลอนครับกระเตงมือกันเข้าไปดูจนไปไปมาๆนะครับสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยฮะเอาเป็นว่าถ้าใครเคยไปมาแล้วรู้สึกร้อนหรือรู้สึกน่ากลัวไม่น่ากลัวไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับและเรื่องต่อมาครับรูปปั้นเสือที่ชวนเล่นอะไรไม่ได้หลับไม่ได้นอน คือณค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งณจังหวัดระยองนะครับก็ว่ากันว่าที่นี่เนี่ยจะมีรูปปั้นลูกเสืออยู่ตัวหนึ่งครับที่รูปร่างของมันก็จะเป็นลูกเสือแบบธรรมดาเลยนี่แหละคือมีมือหนึ่งถือไม้พองแล้วอีกมือหนึ่งก็ชูนิ้วสามกีบที่เป็นสัญลักษณ์ของเกียรติลูกเสือนะครับแต่ถ้าว่าหน้าตาของเจ้ารูปปั้นนี้นี่สิมันกลับดูไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่เลยนั่นก็เพราะว่าที่ค่ายลูกเสือแห่งนี้นะครับเขาเคยมีเรื่องเล่าว่าเมื่อก่อนที่มันจะปิดตัวลงเนี่ยมันก็เคยเป็นค่ายที่มีคนนิยมมาพักกันมากนะฮะที่ในเวลาเข้าพักแต่ละทีลูกเสือแต่ละคนก็จะเอาเต็นท์ของตัวเองไปกางแล้วก็ไปนอนกันอยู่ในนั้นใช่ไหมแต่ทว่ามันก็จะมีเรื่องเล่าครับว่าหลายๆครั้งหลายๆครามันก็มักจะมีลูกเสือที่ไม่คุ้นหน้าเนี่ยเปิดเต็นท์เข้ามาแล้วก็บอกขอนอนด้วยครับที่บางเรื่องแบบ hardcore หน่อยนะก็คือเข้ามาแล้วจกผ้าห่มแย่งไปห่มกันเลยจนทำให้ลูกเสือบางคนเนี่ยต้องวิ่งแง่แง่ไปฟ้องครูครับที่เขาก็บอกว่าไอ้ลูกเสือคนที่ได้มาแย่งผ้าห่มเขาไปนอนเนี่ยมันมีหน้าตาเหมือนกับลูกเสือที่เพิ่งตกน้ำมานะครับคือมีเสื้อเปียกๆแฉะๆแล้วก็ดึงผ้าห่มเขาเนี่ยไปเปียกหมดเลยฮะที่เมื่อพวกคุณครูเหล่านี้ได้ยินเรื่องราวเนี่ยก็ต้องตามไปที่เต็นท์เจ้าลูกเสือคนดังกล่าวใช่ไหมครับทว่าเมื่อเปิดเต็นท์มาก็พบว่าไอ้เด็กที่เขาได้มาแย่งผ้าห่มนอนเนี่ยก็หายไปแล้วครับทิ้งไว้แต่ผ้าห่มเปียกๆอยู่นั่นแหละหรือว่าเรื่องหนึ่งที่โด่งดังมากเลยนะครับก็คือมันจะมีลูกเสือจากที่ไหนมาก็ไม่รู้นะครับมักจะมาหลอกให้เด็กๆในค่ายเนี่ย ออกไปเล่นกับเขาในตอนกลางคืนโดยที่ไม่ได้บอกครูบาอาจารย์ก่อนนะครับทำให้ครูบาอาจารย์เนี่ยวิ่งหากันให้ว่อนเลยซึ่งส่วนใหญ่เมื่อไปพบเด็กเหล่านี้นะครับก็จะพบว่าเด็กเนี่ยได้ไปอยู่ตรงบริเวณของริมบ่อน้ำที่เขาได้ขุดไว้นะครับในลักษณะที่เด็กจะมีท่าทางเหม่อลอยราวกับว่ามองอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ครับ หรือว่าจะมีครั้งหนึ่งที่แปลกหน่อยก็คือมีเด็กนะครับได้หายไปจากค่ายลูกเสือทีเดียวถึงสองคนเลยครับที่ครานี้กว่าจะพบคนแรกนะครับก็พบว่าเขาเนี่ยไปนั่งคุดคู้อยู่ในหลุมดินแห่งหนึ่งในท่าทางที่แบบหวาดกลัวแล้วก็ไม่กล้าพูดอะไรกับคนที่มาเจอเลยนะครับแต่ทว่ากับเด็กอีกคนหนึ่งเนี่ยทางโรงเรียนกลับหาไม่เจอนะครับคือหากันแทบทั้งคืนเลยจนกระทั่งทำให้โรงเรียนเนี่ย ต้องโทรไปแจ้งให้กับทางบ้านของเด็กได้ทราบนะครับจนกระทั่งอาป้าอามาของเด็กเนี่ยต้องออกมารีบวิ่งช่วยหาตามลูกกันตอนกลางคืนเลยแต่ก็หาไม่เจอจนทำให้สุดท้ายเนี่ยพวกเขาได้เลือกใช้วิธีเหนือธรรมชาติครับก็คือใช้พลังแห่งเจ้าที่ฮะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้เชื่อว่าเด็กคนนั้นนะครับอาจจะไปเล่นสนแล้วก็กระโดกกระเดกไงจนกระทั่งโดนเจ้าที่นะครับจับไปบังตาอะไรกันประมาณเรื่องแนวแนวตุ๊กตานางรำที่ได้เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยแหละครับแต่แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีฉากจบที่ต่างกันครับก็คือพอพวกคนเขาได้ไปทำพิธีแบบขอขมาอะไรกันแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปสักพักนะครับตอนเช้าอยู่ๆมันก็มีอาแปะคนหนึ่งครับขับสามล้อผ่านมาทางค่ายอาแปะก็ไม่รู้เหมือนเขาจะไปหูดียังไงนะครับมาได้ยินว่าคนในค่ายเนี่ยกำลังตามหาเด็กที่ได้หายตัวไปอยู่อาแปะก็เลยบอกว่าให้ลองไปเช็คดูที่วัดใกล้ๆแถวนั้นหน่อยสิเพราะเหมือนกับว่าเมื่อวานตอนกลางคืนนะว่าจะไปเห็นเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่อีหลงเข้ามาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าใช่เด็กคนที่พวกลื้อๆตามหากันอยู่หรือเปล่าที่เมื่อพูดจบดังนี้นะครับอาแปะก็ขับสามล้อออกไปที่อื่นซึ่งเมื่อได้ยินแบบนี้ทั้งพ่อแม่และครูบาอาจารย์เนี่ยก็ได้ไปตามหาเด็กถึงที่วัดเลยครับแล้วก็ได้ไปเจอกับน้องหนูคนที่หายตัวไปจริงๆแต่ทว่าไอตอนที่เจอนะครับหน้าตาของน้องแกเนี่ยกลับมีอาการซีดเผือกอย่างเห็นได้ชัดครับแล้วก็ได้เล่าเรื่องที่ทำให้เหล่าครูครูแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยได้ขนลุกซู่ตามกันครับก็คือกล่าวว่าเมื่อคืนในตอนที่ค่ายลูกเสือมีแคมป์กองไฟอะไรกันอยู่นะอยู่ๆเนี่ยมันก็มีลูกเสือเปียกอีกแล้วฮะฮีก็มากวักมือควิกควิกควิกเรียกเขากับเพื่อนเนี่ยออกไปเล่นด้วยกันครับซึ่งก็แบบกิจกรรมรอบกองไฟมันก็น่าเบื่อแล้วไงไอ้เด็กสองคนนี้นะครับก็เลยตามลูกเสือเปียกคนนี้ไปเลยจนถึงสถานที่หนึ่งครับที่ลูกเสือเปียกคนนี้เนี่ยได้แนะนำให้ทั้งสองมาเล่นเกมที่เขาได้คิดค้นขึ้นมาด้วยกันครับไอ้ลูกเสือทั้งสองก็แบบโอ้เล่นเกมอะไรเหรอเล่นเกมอะไรเหรอมาเล่นกันลูกเสือเปียกก็บอกว่าโอ้เรามาเล่นผูกคอกันไหมล่ะหลังจากนั้นนะครับฮีลูกเสือเปียกเมื่อพูดจบก็ขึ้นไปผูกคอกับต้นไม้เลยครับแสดงการสาธิตโชว์ให้เลยทำเอาอีเพื่อนคนนั้นนะครับได้หลอนแล้วก็พลักตกลงไปในหลุมดินนั่นแหละครับส่วนเด็กคนที่เล่าเรื่องนี้อยู่เมื่อเห็นเขาห้อยคอต่องแต่งเนี่ยก็ตกใจกลัวขนลุกจนกระทั่งวิ่งหนีเข้าป่าเลยครับที่ตอนแรกก็กะว่าจะวิ่งกลับมายังค่ายแคมป์ไฟเนี่ยแหละแต่ถ้าว่าแม้ว่าจะวิ่งเท่าใดก็ตามนะครับก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะได้วิ่งวนหลงอยู่แต่ในป่าเท่านั้นเลยครับจนกระทั่งเขาได้หลงมายังที่หนึ่งที่ก็มีสองตายายใจดีนะครับกวักมือควิกควิกควิกเลยให้เขามาหาอีกแล้วครับที่เมื่อเข้าไปหาเสร็จสองตายายก็ถามว่าหลงทางมาเลยเจ้าอีพ่อหนุ่มหลังจากนั้นนะครับก็ได้แนะนำให้น้องเขาเนี่ยได้เข้าไปพักหลบตัวที่โบสถ์ก่อนแล้วกันแล้วก็ได้บอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะมีคนมาตามหาตัวเธอนะแต่แต่ว่าก่อนจะถึงรุ่งอรุณเนี่ยห้ามออกมาจากโบสถ์แห่งนั้นเด็ดขาดเลยซึ่งเด็กเมื่อได้ยินดังนี้นะครับก็เดินเข้าไปครับที่พอหันมาอีกทีเนี่ยสองตายายใจดีผู้นั้นนะครับก็ได้หายไปแล้วแต่รู้ไหมครับว่าเขาได้เห็นอะไรมาแทนสองตายาย นั่นก็คือร่างของลูกเสือเปียกคนนั้นครับที่ก็มายืนกวักมือรออยู่หน้าโบสถ์เลยพร้อมกับตรงคอนะครับที่มีเชือกห้อยต่องแต่งอยู่บอกว่ามาเล่นกันสิมาเล่นกันสิ ซึ่งไอ้น้องหนูนักเรียนผู้นั้นเมื่อเห็นด้วยก็แบบไม่เอาสิครับจะเล่นด้วยก็บ้าแล้วก็เลยได้ปิดประตูโบสถ์แล้วก็ถอยหลังกลับไปนั่งสั่นงัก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 อยู่ในโบสถ์จนกระทั่งรุ่งสางมันมาถึงแล้วก็มีคนมาหาเขาจนเจอเนี่ยแหละครับที่เมื่อได้สอบถามเรื่องราวประวัติความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้จากคนท้องถิ่นนะครับก็พบว่าแต่ก่อนนี้เนี่ยไอ้บ่อน้ำที่มันอยู่บริเวณค่ายลูกเสือนะครับก็ว่ากันว่ามันมีลูกเสือคนหนึ่งนะได้ไปตกน้ำตายตรงนั้นครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็หาศพไม่เจอเลยที่ถึงแม้ว่าทางทีมช่วยเหลือจะเอากระบอกสูบน้ำมาสูบจนออกจากบ่อหมดแล้วนะครับก็ว่ากันว่าร่างของเด็กคนนั้นเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เขาเปียกๆไปแล้วไปวิ่งเล่นกับลูกเสือคนอื่นเนี่ยมันใช่ร่างของเด็กคนนี้หรือเปล่านะครับหรือบางแห่งก็ว่าพอเขาสูบน้ำไปแล้วเนี่ยก็พบกับร่างของลูกเสือคนนั้นตายจริงๆครับแต่ว่าในเวลาต่อมาก็เกิดเรื่องบ้าบวมอะไรขึ้นไม่รู้ร่างของลูกเสือที่ได้บวมขึ้นอืดอยู่นะครับก็ลุกขึ้นมาแล้วก็หัวเราะว้า แล้วก็วิ่งเข้าป่าไปเลยครับหลังจากนั้นก็ว่ากันว่ามันจะคอยออกมาดักจับร่างของเหยื่อลูกเสือตัวน้อยๆเนี่ยเขาไปเล่นกับมันอยู่เรื่อยๆฮะส่วนเนื้อที่ของบริเวณวัดที่น้องหนูเขาได้ไปถูกพบตัวนะครับก็ว่ากันว่ามันจะมีเรื่องของตายายใจดีผู้หนึ่งนะครับที่แต่ก่อนเนี่ยท่านก็ใจบุญมากไงแต่ก็ไม่มีลูกหลานอะไรละท่านก็เลยได้บริจาคที่นี้แหละครับให้กับคนท้องถิ่นได้เอามาสร้างวัดสร้างอะไรกันคือเด็กคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะได้เจอผีถึงสามอย่างเลยทีเดียวก็คือผีลูกเสือแล้วก็ผีของตายายด้วยนะครับครบรสกันเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากเพื่อนๆมีเรื่องแปลกๆของไทยอันไหนอยากให้แอดเล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้ที่ด้านล่างนะครับหรือว่าจะไปฟังยัง playlist ไทยไดอะรี่ที่แอดได้รวมไว้ให้กันนะครับมีอีกเพียบฮะเราจะรู้ว่าเมืองไทยเรานี่มันมีเรื่องดังได้เยอะแอดก็ยังมี Facebook ไอ จี TikTok อีกด้วยนะครับ FNDiary underscore admin เด้อสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับบ๊ายบาย